นับยัง แล้วใช่ไหม โอเคนับแล้วใช่ไหม ครับ เดี๋ยว ในแบบนะครับของเรานะครับ เส้นผม หยักโศกแล้วก็เส้นเล็กนะครับแต่ไม่บางนะผมพี่เขาหนาอยู่นะครับ ทรง พี่ลีนะครับผมจะตัดให้ดูตั้งแต่ทรงต่ำจอนหนา และทรงต่ำจอนบาง นะครับที่เราฝึกที่ดู พื้นฐานเมื่อกี้นะครับให้ดูปฏิบัติเลย นะครับถ้าลูกค้ามาผมลักษณะเนี้ยนะครับ ถ้าจะตัดทรงต่ำจอนหนา นะครับหวีเช็คทรงก่อน นะครับเช็คทรงลูกค้าว่าลูกค้าปัดไปด้านไหนนะครับอันนี้คือปัดมา ซ้ายใช่ไหมครับคุณเอกปัดซ้ายเนาะอันนี้ปัดซ้ายนะครับเสยปัดนะไม่มีแสกนะครับปัดซ้ายมา แล้วก็ปัดผมลูกค้ามาก่อน แล้วทีนี้ ปัดเสร็จปุ๊บนะครับ ซอยก่อนที่จะขึ้นปัตเตอร์เลียนด้านข้าง นะครับทรงนี้ภาษาช่างสมัย เมื่อก่อนเขาเรียกทรงกันเล็มกันแต่งนั่นแหละ นะครับคนตัดไม่ค่อยเยอะ นะครับตอนนี้นะตัดน้อยอยู่แต่ถ้าลูกค้าอยากซอยแบบต้องการทรงเนี้ยเราก็ต้องมีไว้ใช่ไหมครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับแบ่งผมซอยหวีผมเสร็จปุ๊บเราแบ่งเลยครับที่เราหลักการเรียนนะครับแบ่งรอยแสกปุ๊บ หน้าและหลัง เห็นไหมครับแบ่งเป็น2ส่วน อันนี้ส่วนหน้า นะครับนี้ส่วนหลังแบ่งไว้เลย นะครับแบ่งไว้แล้วก็ไปดูรอยปัดลูกค้าลูกค้าปัดมาซ้าย นะครับปัดซ้ายช่างก็ต้องซอยซ้าย ถ้าปัดขวายืนด้านหลังซอยไปได้เลย หรือว่าเสยขึ้นมายืนด้านหลังซอย แสกกลางยืนด้านหลังซอยเหมือนเดิมยกเว้นปัดซ้ายเราต้องไปยืนซ้ายที่เราถนัดขวาถูกไหมครับ ปัดซ้ายอาจารย์เขาจะมายืนซ้ายเห็นไหมครับ มายืนด้านซ้ายลูกค้า ลูกค้าเอาสั้นไหมครับ สั้นไหมครับผม
ไม่สั้นครับ
ไม่สั้นเนาะลูกค้าต้องการยาวเราก็ไม่เอาออกเยอะนะครับเนี่ยแบ่งผมเป็น2ส่วนเห็นไหมครับชัดเจนเนาะ เสร็จปุ๊บจับช่อขึ้นมาก่อนเลยช่อแรก ตรงกลาง เห็นไหมครับ ตั้งช่อขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับประมาณ1นิ้วนะครับ เห็นไหม ยกขึ้น นะครับยกขึ้นไปตัดเลยครับผมเนี่ยลูกค้าบอกไม่สั้นเอาออกประมาณนิ้ว ตรงปลาย นะครับดึงโคนให้ตึงก่อนแล้วเราให้ตัดปลายผม เห็นไหมครับดึงข้างล่างให้ตึงก่อน นะครับเสร็จช่อนี้เสร็จปุ๊บทำไงต่อกรีดไล่มาข้างหน้าครับเห็นไหม หน้าไปวัดช่อแรกถูกไหมครับ เห็นไหมที่เราตัดไป มองเห็นเนาะเห็นไหมพี่อนุชา เห็นไหมเอ่ย เห็นต่อผมไหม นิดเดียว ยกขึ้นมาครับตัดไล่ไป เสร็จปุ๊บแบ่งไว้ให้ดูก็ได้เนี่ยช่อนี้ซอยไปแล้ว กรีดมาเหมือนเดิม ลงมาหาด้านหน้าเห็นไหมครับมันจะยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะลูกค้าบอกต้องการยาวใช่ไหมครับ ซอยจนมาถึงช่อหน้า โน้มขึ้นไปหาด้านหลังนิดเดียว นะครับจนถึงช่อหน้า ดึงไปด้านหลัง เห็นไหมครับจะมีนิดเดียว ครับเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วช่อเนี่ย ช่อต่อมานะครับด้านข้างกรีดลงมาหาด้านข้างทีนี้แบ่งเป็นลักษณะ แบ่งเค้กที่เราฝึกทฤษฎีกัน นะครับเนี่ย เห็นไหมครับกรีดลงมาด้านล่างนะครับแล้วใช้ช่อแรกเป็นเกณฑ์โดย ดึงผมให้โน้มออกมา45องศาโคนผมจากศีรษะตรง ผิวศีรษะลูกค้าให้ตึง45องศา มันจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับเราอย่าไป ดึงขึ้นอย่างนี้ อันนี้คือ สั้นแล้วก็ผมมันจะชี้จะดีดเลยช่างใหม่ๆจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้น ตักไล่ขึ้นครับผมโน้มขึ้นเห็นไหมปลายหวีปลายนิ้วชี้ลงด้านล่าง นะครับจนมาถึงผมด้านล่างเลยครับช่อนี้โน้มออกมามีนิดเดียวแล้วก็ตัดนิดเดียว นะครับเข้ามาส่งของไหม อ๋อนะครับกรีดทีละช่อครับกรีดทีละช่อ นะครับ โน้มมานะครับไล่ไป นะครับไล่ลงไปนะครับจนถึงช่อสุดท้าย นะครับนะกรีดลงมาทีละช่อทีละช่อเลยนะครับ ไล่ลงเห็นไหมครับ จนถึงด้านล่างเลยนะครับนิดเดียว เห็นไหมครับ โน้มขึ้น ปุ๊บเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เสร็จแล้วข้างหน้า การซอยนะครับหลังจากนั้นด้านหลังเราก็ยืนไหล่ซ้ายของลูกค้าเหมือนเดิม นะครับยืนไหล่ซ้ายลูกค้านะครับ แบ่งผมยังไงล่ะทีเนี้ยต้องเช็คดูว่าศีรษะลูกค้ามีลักษณะแบนหรือทุย อันนี้คือปฏิบัติงานจริงนะครับอันนี้ผมพี่เขา ออกทุยอยู่นิดนึงแต่ว่าข้างบนนี้จะมีหลุม ศีรษะพี่เขาจะเป็นหลุมอยู่ข้างบน ตรงนี้จะทุยตรงนี้จะเป็นหลุมเราต้องระวังในการซอย นะครับแบ่งยังไงนะครับ ขอน้ำ นะครับเสร็จปุ๊บแบ่งผมลงมาครับ กรีดลงมาจากตรงกลาง นะครับ แบ่งผมไว้2ส่วนก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์แบ่งให้ดูชัดๆกรีดไว้นะ ตรงไหนอีก ถ้าออกปฏิบัติแรกๆเราก็ต้องพิถีพิถันหน่อยนะ โน้มผมออก45องศาเห็นไหมครับจาก ศีรษะลูกค้าเส้นผมให้ตึง45องศาเลย เห็นไหมครับโน้มออกมาข้างบนเป็นเกณฑ์ guideline เห็นไหมครับเนี่ยที่เราตัดไปแล้ว มองเห็นเนาะ guideline ที่เราตัดข้างหลังนะครับ คุณนกจัดการแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
ขอรบกวนเลยขอบคุณครับ นะครับจะได้ต่อเนื่องกันเนาะนะครับเห็นไหมครับโน้มออกมานิดเดียวเห็นไหมครับข้างบนที่เราตัดช่อแรกด้านบนที่เราตัด จะเป็น guideline มาวัดด้านหลังนะครับแต่ตรงนี้จะไม่ออกเยอะนะ ต้องระวังนะครับช่างใหม่ๆจะพลาดตรงนี้กันมากเลย เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีให้ตัดนะครับอาจารย์อยากตัดจังเลยครับ ตรงนี้เป็นไงครับทีนี้ พี่ทนว่าดีดไหม
ดีครับ
ชี้เลยถ้าสั้นปุ๊บเสียทรงหมดเลยนะครับผมบอกเลย นะครับจะได้เหลือทรงของเอกเลย <laughs> โน้มออกมาครับผมเห็นไหมตัดเลยครับ เสร็จปุ๊บอ่ะกรีดลงไปด้านล่างครับโน้มออกเท่าไหร่นะ
45 องศา
45องศาเหมือนเดิมครับเห็นไหมผมมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะ จนขอบปัตเตอร์เลียนเนี่ยจนขอบผมด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ยจนเราหยิบไม่ติดนะครับเนี่ยตรงเนี้ยหยิบไม่ติดเราก็ไม่ต้องไปตัดเขานะเนี่ย มีอยู่นิดเดียวก็ตัดไปนิดเดียวพอได้ช่อนี้เสร็จปุ๊บฝั่งนี้แหละครับกรีดมากรีดเป็นตัว
วี
วีคว่ำไอ้วีหงายครับตัววีกรีดมาแนวนี้แนวเฉียงนะครับนี่ไล่มาโน้มออกมานิดเดียวครับเนี่ย เราก็มอง guideline ให้ดู guideline ให้เป็นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีนิดเดียวเห็นไหม มองเห็นไหม นะครับมีนิดเดียวก็ตัดนิดเดียวครับผมเนี่ยเห็นไหมไล่ออกนิดเดียว เห็นไหมแล้วก็ซอยไล่มานะครับนิดหนึ่ง นะครับมีนิดเดียวตัดนิดเดียว นะครับ เสร็จปุ๊บมาฝั่งนี้ทีนี้ ฝั่งนี้ก็ กรีดไปด้านโน้นเหมือนกัน กรีดไปเชื่อมกับฝั่งนี้เห็นไหมครับ เป็นแนว V ตัวแนว V นะครับกรีดทีละช่อระยะห่างกี่นิ้ว
1 นิ้ว
1 นิ้วนะครับ1นิ้วไม้บรรทัดประมาณ1นิ้วนะครับพี่ทนนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนทีเดียวนะมันจะออกไม่สลวยผมจะไม่สลวยครับไม่ฟิว โน้มออกครับเห็นไหม ไล่เลยครับ นิดเดียว ดึงออกไป นะ มีนิดเดียวนะครับ โคนผมให้ตึงปุ๊บแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ตัดได้ คือเรามองเห็นแล้วจุดที่จะตัด นะครับ ประมาณนี้ ไล่ออกนิดหนึ่ง มีแค่นี้ครับ เราก็เช็คดูนะ หวีดูว่าผมตรงไหนเป็นก้อนเราก็หวีขึ้นมานิดเดียวครับ นิดหนึ่ง เห็นไหมครับด้านหลังจะออกลักษณะทุยอยู่ จะเหลือความทุยไว้นะ ครับอันนี้ซอยเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปนะครับ รองทรงต่ำจอนหนานะครับทีนี้ จอนหนาเราก็ใช้หวี เล็กคู่กับปัตเตอร์เลียนครับนี่ เอาข้างไหนดีข้างนี้เนาะ กล้องอยู่นู่นก็ได้
จะบังไหม
นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ขอโทษนะครับ
รองทรงต่ำจอนหนา ก็ต้องไม่เอาบางนะจอนหนานะครับเราก็หวีลงมานี่ครับ จอนหนาเนี่ยมันจะมี2กรณีจอนตัดและจอนปล่อย แต่ถ้าเป็นจอนตัดนะครับหวีลงมาเนี่ยครับหวีลงมาเห็นไหมครับมันจะโผล่นิดเดียวนี่นิดเดียว แล้วก็ใช้เทคนิคเมื่อสักครู่นะครับคว้านขึ้นตามนี้เลยนะครับตั้งขึ้นไปปุ๊บปึ๊บถึงคอบิดออก นะ เป็นรูปทรงเลย เห็นไหมครับหวีลงมาเนี่ยคว้านขึ้นตรงๆแต่อย่ากินเข้าไปในเนื้อขอบผมเขานะ เห็นไหมครับบิดออกมันต้องเร็วนิดนึงนะเราจะช้าบางทีมันจะเป็นขอบ นะครับวางขึ้นตรงๆ เหวี่ยงลงมาเห็นไหมครับ ข้างๆหวีเข้ามาติดข้างหูคว้านขึ้นไปข้างบนเลยครับ ดูนะ ขึ้นไปเงี้ย ไล่ขึ้นไปคว้านข้างหูนะครับ นะ ก็เป็นทรง ตรงนี้ยาวเราก็ยกรอยนิดนึง เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับแล้วด้านหลังใบหู นะครับ ข้างนี้นะครับ หวีผมมาหาตีนผมเนี้ยนะครับ แล้วก็คว่ำมาเลี่ยนกันเลยครับตรงเนี้ย กันไหลผม เห็นไหม นะครับแล้วก็คว้านไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้ครับเนี่ย คว้านไปเชื่อม นะ จริงๆทรงนี้ใช้แต่กรรไกรก็ได้นะครับกรรไกรซอยก็ได้ กันเล็มกันแต่งทรงต่ำจอหนา อันนี้ใช้ปัตเตอร์เลียนมันจะเพิ่มความคมเข้ามาอีก นะครับ ด้านหลัง นะครับ ถ้าเป็น ลูกค้าจะปล่อยเราก็ต้องแต่งตรงนี้ให้เป็นลายๆนิดนึงแต่ถ้าทรง มาตรฐานการเล็มการแต่งจริงๆคือมันต้องกันตรง วิธีการนะครับเราดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ เห็นไหมครับ ติ่งหูด้านล่างเลยเป็นเกณฑ์มาหาด้านหลัง แล้วก็เริ่มตรงกลางคว่ำปัตเตอร์เลียนตรงๆเลยนะครับประมาณนี้กันลง เห็นไหมครับ ตั้งนี้เสร็จปุ๊บกันไปเชื่อมกับฝั่งนี้ นะครับทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ ค่อยๆไล่ ด้านหลังตรงมุมนี้ให้หักมุมเข้ามาให้มีลักษณะมน อย่าเอาตรงนี้มันจะไม่สวยอันนี้ทรงผมผู้ใหญ่นะครับที่พี่ทนถ้าแถวนั้นมีก็ฝึกได้ตรงนี้ครับเนี่ยง่ายๆอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับผมครับ
เห็นไหมครับได้ทรงแล้ว นะครับแล้วมาฝั่งนี้ละครับฝั่งนี้ ปล่อยนี้ก่อนเนาะเรามาเริ่มตรงนี้มาเชื่อมนี้เริ่มจากจอนซ้ายมาเชื่อมท้ายทอยตรงนี้นะครับจอนซ้ายจอนขวาเราปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติเหมือนเดิมครับปิดมาเห็นไหมครับเนี่ย หวีออกมาเนี่ย ใช้หวีผมไล่ออกมาแล้วก็ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้าน ซ้ายคว้านมาจอนนะครับดูนะ ไปอย่างข้างนะครับตรงๆขึ้นไปเลยครับ ถึงจอนมุมเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมศีรษะบิดมานะเห็นไหมครับเป็นรูปจอนทันที เห็นไหมที่ทนเห็นนะ ดูนะครับไล่ขึ้นตรงๆ ใช้แค่มุมปัตเตอร์เลียนนะครับอย่าลงเต็มหน้าอย่างนี้นะถ้าเต็มจะขาวขึ้นไปเลย นะครับเสร็จนี้เสร็จปุ๊บด้านข้างนะครับคว้านตรงนี้เหมือนเดิมเปลี่ยนมุมด้านบน นะครับไล่ขึ้นตรงๆนะครับตรงขึ้นไปเลยปึ๊บ นะครับบนหูบิดมาครับผมบิดมานะครับบิดออก เสร็จปุ๊บมุมนี้ล่ะบิดมาเชื่อมกันเหมือนเดิม นะครับ ปุ๊บท้ายทอยหลังใบหูกันจากมุมนี้เห็นรอยกันครั้งแรกไหม เห็นไหมครับ กันลงมานี้เลย เห็นไหมครับเฉียงมาลักษณะนี้เราอย่าไปกันตรงอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยนะครับหวีมาเหมือนเดิมครับ ก็กันเลยครับ เริ่มเลย ค่อยๆนะเราอย่าจิกลงหนักมันจะไปกินเนื้อลูกค้า แต่งเขาเรียกการเล็มกันแต่งนะครับค่อยๆแต่งเล็มๆไปอย่างนี้ เสร็จปุ๊บมาดูตรงนี้ครับมุมนี้เห็นไหมต้องกันออกเหมือนเดิม นะครับให้มีลักษณะมนนะครับ มาเชื่อมกันกับที่เราสร้างกรอบทรงไว้ครั้งแรก สองมือประคอง เสร็จแล้วก็เช็คดูนะครับ ดูจอนสองข้างเหมือนกันไหมถ้าไม่เหมือนกันเราก็ แต่งด้วย หวีเล็กนะครับเห็นไหมจอนยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ นี่ไล่ขึ้นมานิด อันนี้ทรงต่ำจอ